มีกันหรือยังล่ะ แล้วบอกว่ายัง ถามไอ้การไอ้การก็บ่นให้บาสถามไอ้บาสบาสก็บอกมันตายไปแล้ว ในต้นอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วหนึ่งอัน อันนั้นคือ5 บาทจ้ะคะ
ใช่
อ่า เออ <laughs> 5 บาท
5 บาท เอาไป5 บาท
5 บาทยังมีอีกตอนนี้ <laughs> เนาะ
มีร้านเดียว5 บาท ร้าน10 บาทไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ5 บาทอ่ะ
ขนมยังไม่มีเลย
10 บาทหมดแล้ว
อืม อันนี้คือใบอะไรนะคะ
ใบชา
ใบเมี่ยง
เอาไป
เมี่ยงเหรอคะ
เขาเรียกใบเมี่ยงนั่นแหละ
อ๋อ
เขาก็เก็บแล้วเขาก็จะเอาไปนึ่ง
ใส่น้ำตาล
นึ่ง
ใส่ถั่ว
แล้วเราก็เอามามักอีกที
แล้วใส่
เปรี้ยวๆเผ็ด
เสร็จแล้ว3 คำ5 บาท
ตัด
<laughs> อืม ตาลโชว์
จัด
อ๋อ
วางไว้ วางวาง วางเรียงวางเรียงไว้
ตันวางไว้ ได้มาหนึ่งอัน นี่หนึ่งอันนก หนึ่งอัน
ไม่ได้เลยพี่พี
ได้แล้ว
แกะใบแกะใบแกะใบ
แตกหมดเลย
แบะเออแบะใบแกะใบ
เอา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 
อืมนี่ฮะ
เอา
อืม
นะ โอ้โหไม่ได้อันนี้มันแตกหมดแล้ว
อืมถั่วหล่นหมด อืม อืม อืม
อร่อยนะ
อร่อยนะ เนาะ
เปรี้ยวๆหวาน
อืม อ่ะ อ่ะหนาโอ้ยมันสองคำ
สองอันเลย เอาไปเลย
ไตตันอุ้ยตายแล้ว
มา
ใคร
ถึง